วัดบางขุนพรหม ซึ่งเป็นสถานที่กำเนิดพระสมเด็จบางขุนพรหมนั้น เป็นวัดเก่าแก่สร้างขึ้นในปลายสมัยกรุงธนบุรี เดิมชื่อเรียกว่าวัดวรามตาราม ต่อมาเปลี่ยนชื่อว่าวัดอำมาตยรสหรือวัดอมฤตรส แต่ชาวบ้านก็ยังนิยมเรียกกันว่าวัดบางขุนพรหม วัดบางขุนพรหมมีพระองค์เจ้าอิน ซึ่งเป็นกรมพระราชวังบวรสถานมงคลในสมัยรัชกาลที่สาม เป็นผู้ดูแลทำนุบำรุง กระทั่งพระองค์เจ้าอินชีพิตักไสย ก็มีเสมียนตราด้วง ซึ่งเป็นต้นตระกูลธนโกเศ มาเป็นโยมอุปถักแทน ราวๆปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบสาม เสมียนตราด้วงโยมอุปถักวัดบางขุนพรหมได้ปรึกษา กับสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีแห่งวัดระฆัง พระเกจิอาจารย์ในยุคสมัยนั้น ที่ตนนั้นมีความสนิทคุ้นเคย ว่าอยากจะสร้างพระไว้ให้คนรุ่นหลัง เพราะการสร้างพระเป็นมหากุศลยิ่งใหญ่อย่างหนึ่ง